กราบสวัสดีทุกคนด้วยแล้วกันนะผมนะมาวันนี้เราก็มาเจอแล้วในรายการบอลเต็งหัวหน้า YouTube วันละตัวในวันอาทิตย์วันที่ 15 เดือนตุลาคม 2566 เหมือนเดิมนะวันนี้จัดมาแล้วเหมือนเดิม 1 คู่หน้า YouTube นะสลับคู่ของ บูตโกส CF เปิดบ้านเจอทางฝั่งของบียาเลอันบีนะสำหรับคู่นี้นะสำหรับคู่เมื่อวานก็ต้องขอไปด้วยกันนะเราเสียไปเต็มๆนะแพ้ไป 4-1 ที่ให้ลองทางฝั่งของ จิมลิงแฮมนะก็โดนไป 4-1 โอ้ยเสียเต็มนะขอไปด้วยกันนะวันนี้มาจัดการใหม่นะสำหรับศึกวันนี้บอลเต็งของเรานะคู่นี้เป็นศึกของลาลีก้าสเปน 2 นะเป็นคู่แรกเลยเตะ1 ทุ่มลงเป๊ะเวลาประเทศไทยบ้านเราเลยก็น่าจะใกล้จะเตะแล้วนะเป็นบอลงานไวด้วยนะสำหรับคู่รายการวันนี้นะผมเป็นทางฝั่งของศึกลาลีก้าสเปนนะ ลาลีก้าสเปน 2 นะเตะเวลา1 ทุ่มเป๊ะเวลาประเทศไทยนะเป็นทางฝั่งของเจ้าบ้านบูตโกส CF เปิดบ้านเจอกับทางฝั่งของบียาเลอันบีนั่นเองนะส่วนเรื่องเรทราคาแน่นอนอยู่แล้วเปิดต่อมาทางฝั่งเจ้าบ้านนะผมบูสโก CF นะเรทราคาตอนนี้ยังไม่ไหลไปไหนอยู่แข็งอยู่ที่ราคา 0.5 หรือว่าราคาครึ่งเม็ดนะราคาน้ำคู่นี้ห่างกันประมาณ 20 บาทก็ห่างกันโอ้ค่อนข้างจะห่างกันเยอะดีนะค่อนข้างจะห่างกันเยอะเหลือเกินสำหรับคู่นี้เจ้าบ้านชนะหรือว่าบูสโก CF ชนะเนี่ยนะได้ราคาน้ำล้นสวยๆเลยนะส่วนทางฝั่งของบียาเลอันบีเนี่ยได้ราคาน้ำแค่น้ำ8เองนะค่อนข้างจะน้อยกว่า 20 บาทมันน้อยกว่าชัดเจนเห็นเลยนะส่วนสกอร์สูงต่ำคู่นี้เปิดอยู่ที่ตอนแรก2ลูกครึ่งนะตอนนี้ไหลลงมาเหลือแค่2ลูกควบ2ลูกครึ่งแล้วส่วนราคาน้ำเนี่ยแทบจะไม่ได้ห่างอะไรกันเลยนะสกอร์สูงได้น้ำ9นะสกอร์ต่ำได้น้ำ 9.5 นะก็มากกว่าแค่5บาทเองเล่น100ได้95นะสกอร์ต่ำส่วนเล่น100สกอร์สูงได้90 บาทก็ห่างกันแค่5บาทเองไม่ได้ห่างอะไรกันเยอะเลยนะสำหรับสกอร์สูงต่ำมองว่าราคาน้ำประมาณนี้ให้เรียกมาเล่นหน้าบอลดีกว่านะสำหรับคู่นี้ถามว่านะมาดูประวัติการเจอดีกว่าสำหรับคู่นี้บูสโกสกับบียาเลอัน สำหรับคู่นี้ผมเคยเจอมาแค่2เกมเองนัดล่าสุดเจอ 2023 แต่ว่าเป็นเดือน 5 ก็ผ่านมา 5 เดือนแล้วนะถามว่าผ่านมา 5 เดือนวัดได้ไหมมันก็พอวัดได้ตามประมาณแต่ว่าเราต้องไปดูฟอร์มในบ้านแล้วก็นอกบ้านทั้งคู่ดีกว่านะสำหรับคู่นี้ที่เจอนัดล่าสุดเล่นในบ้านบูตโกสเหมือนกันนะก็บูตโกสชนะไปได้ 1-0 นะส่วนนัดรองมาก็เสมอไป 0-0 ก็ต้องบอกเลยว่าคู่นี้ค่อนข้างจะสูสีนะค่อนข้างจะสูสีนะแต่ว่าบูตโกสค่อนข้างจะเก็บชัยได้มากกว่าแต่ว่า2นัดนี้มันวัดอะไรกันไม่ได้นะเราก็ไปดูฟอร์มนะผมในบ้านนอกบ้านของแต่ละฝ่ายดีกว่าสำหรับบูตโกสฟอร์มในบ้านต้องบอกเลยว่าฟอร์มในบ้านค่อนข้างจะดูดีนะ5นัดหลังสุดเนี่ยต้องบอกเลยว่าโอ้ไม่แพ้ใครมาเนี่ยในบ้าน6นัดติดแล้วนะใน6นัดเนี่ยชนะไป5เกมเสมอ1ก็เอาง่ายๆก็ไม่แพ้ทีมไหนมา6นัดแล้วนะสำหรับบูตโกสในบ้านนัดล่าสุดเปิดบ้านเจอกับเลกาเนสนะก็จบสกอร์ไปได้ชนะไปได้ 1-0 นะเปิดบ้านทางฝั่งของเอสซีก็ชนะเอสซีไปได้ 1-0 แล้วก็ชนะทางฝั่งของเออิบาได้ 1-0 เหมือนกันนะแล้วก็นัดรองมาก็ชนะเลอันโบเบียโดนะจบไป 1-0 เหมือนกันก็ต้องบอกเลยว่าฟอร์มในบ้านบูสโกสเนี่ยก็ค่อนข้างจะเอาเรื่องอยู่สำหรับ6นัดล่าสุดเนี่ยฟอร์มค่อนข้างจะกลับมาดูดีนะถ้าเปรียบเทียบกับนัดเก่าๆก่อนหน้านี้ค่อนข้างจะดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ว่า6นัดล่าสุดเนี่ยค่อนข้างจะลงลู่ลงรอยนะค่อนข้างจะลงลู่ลงรอยแล้วก็ทำฟอร์มผลงานออกมาได้ดีนะมองว่า บูตโกสเนี่ยฟอร์มตัวนี้ก็ในบ้านค่อนข้างจะน่ากลัวเหมือนกันมองว่าต่อได้ไหมราคาน้ำสวยๆแบบนี้มองว่ายังต่อได้นะราคาเปิดมาแค่1เม็ดมองว่าบูตโกสอาจจบสกอร์ได้ 1-0 นะมองว่าอาจจะกินราคาได้ 1-0 นะส่วนบียาเลอันนะบียาเลอันนัดนี้มาเล่นเยือนถามว่าฟอร์มเล่นเยือนดูดีไหมก็ต้องบอกเลยว่าไม่ได้ดูดีมากนะก็เอาง่ายๆก็โอ้ยนะไม่ชนะใครมากี่เกมติดแล้วนะประมาณนะผมไม่ได้ชนะใครมาประมาณ7เกมนะ7เกมเนี่ยแพ้ไปแล้ว4เกมเสมอ3นะ3นัดล่าสุดเนี่ยเน้นเสมอยับยับนะไปเยือนบ้านของเลบานเต้ก็เสมอไป 1-1 นะไปเยือนทางฝั่งของฮูเรกาก็เสมอไป 2-2 นะไปเยือนทางฝั่งของเลซิงเดอร์เดอะฟลอยนะก็เสมอไป 2-2 เหมือนกันนะแล้วก็แพ้กับเอซี่แพ้กับซาลาซี่แล้วก็แพ้ให้กับทางฝั่งของเตเนซิฟี่นะต้องบอกเลยว่าโอ้เล่นเยือนไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะส่วนฟอร์มในบ้านตอนเล่นในบ้านถามว่าดูดีไหมก็ไม่ได้ดูดีเหมือนกับเล่นเยือนเลยนะมองว่าคู่เนี่ย <coughs> บอกว่าเลยคู่เนี่ยนะถ้าเป็นแต่ก่อนเนี่ยถ้าเป็นแต่ก่อนมองว่าไปกอต่ำได้แต่ว่าตอนนี้นะบูตโกสนะเจ้าบ้านหรือว่าบูตโกสเนี่ยแหละฟอร์มในบ้านค่อนข้างจะร้อนแรงเหลือเกินมองว่ายังไงก็ต่อได้ราคาน้ำสวยๆแจ่มๆนะ 1.03 นะคู่นี้รายการบนเต็งเราจัดได้นะบอกเลยว่ายังไงก็นะหมูยังไงก็รับประทานนะสำหรับบูตโกสตอนนี้ฟอร์มในบ้านค่อนข้างจะร้อนแรงนะลงตัวมากสำหรับตอนนี้บอกเลยว่ายังไงก็เล่นได้นะ1เม็ดบูตโกสในบ้านมองว่าจัดให้ได้แน่นอนชนะได้แน่นอน 1-0 ไม่ก็ 2-0 นะสำหรับคู่นี้จัดไปได้นะต่อนะผมในเจ้าบ้านนะผมบูสโก CF ได้ในราคาครึ่งเม็ดราคาน้ำสวยๆเลยนะก็ฝากก็ด้วยแล้วกันมองยังไงก็นะบูสโกสยิง1เม็ดยังไงก็ถึงนะยังไงในบ้านก็ไม่แพ้แน่นอนไม่จบเสมอด้วยมองว่ายังไงบูสโกสก็จบสกอร์ได้ 1-0 เนี่ยยังไงก็สบายๆฟอร์มร้อนแรงมากตอนนี้ราคาน้ำก็แจ่มๆนะสำหรับคู่รายการ YouTube วันนี้ก็ฝากไว้ด้วยคู่นี้นะผมต่อบูสโกส CF ในราคาครึ่งเม็ดน้ำสวยๆนะส่วนใครดูมาถึงตอนนี้แล้วก็ขออภัยคู่เมื่อวานแล้วกันนะวันนี้เราแก้มือกันใหม่แล้วก็ก่อนจะจากลากันไปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและสิ่งสำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยละกันถ้ากดติดตามแล้วเพื่อไม่พลาดการแจ้งเตือนเวลามาลงคลิปใหม่ๆให้ทุกคนรับชมฟังนะโอเคนะก็ฝากไว้ด้วยประมาณนี้สำหรับคู่วันนี้ต่อบูตโกสราคาครึ่งเม็ดแล้วก็ผมก็น่าจะขอตัวลาไว้เพียงเท่านี้ก่อนละกันสวัสดีครับ